สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านครับพบกับผมพี่หนูจากแก๊งพิกนะฮะวันนี้ก็จะพามาชมเกม DotA สอง แล้วมาแนะนำระบบเกมคร่าวๆนะครับเอามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ครับเริ่มจากแท็บทางด้านซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับในการตั้งค่า ระบบในเกมต่างๆนะครับ มีการตั้งค่า ละเอียดพอสมควรนะฮะอยากได้แบบไหนนะครับ ก็ตั้งครับตั้งตามที่คุณต้องการนะครับ เป็นการตั้งค่าเกมวิดีโอนะก็เป็นหน้าจอแล้วก็มีการตั้งค่า Advanced นะครับการปิด เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ในกราฟิกในเกมนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเสียงนะครับ มาดูแท็บต่อไปแท็บอัปเดตนะจะเป็นอันนี้เขา error อยู่นะครับ เป็นแท็บ การรายงานการแก้บั๊กต่างๆในตัวเกมนะครับ อันนี้ก็เป็นแท็บการเล่นก็คือแท็บในการหาห้องเล่นแล้วก็การสร้างห้องนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังที่หลังนะครับ อันนี้ก็เป็นแท็บการเข้าชมนะครับ อันนี้จะเป็น live game นะครับ ก็เป็นเกมที่กำลังเล่นกันอยู่นะครับ คุณสามารถกดเข้าชมได้โดยปุ่มนี้นะฮะ ทุกเกมเลยนะครับที่อยู่ใน list นี้นะครับหรือว่าจะเป็นการกดเข้าชมในหน้านี้ก็ได้นะครับ จะเป็น map แมตช์ที่มีนะฮะ ผู้ชมสูงสุดในขณะนี้นะครับ คุณสามารถกดดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็น แถบการเข้าชมเกมที่ผ่านมาครับหรือเกมที่จบไปแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้แถบการเรียนรู้นะครับ ก็จะมี ข้อมูลฮีโร่ต่างๆบอกเรานะฮะโดย
I haven't seen such a pack of tree weasels
การ เราเอาเมาส์ไปกดนะฮะ ที่ฮีโร่ตัวนั้นก็จะ
since we I never brush my foe as I clutch the vigil lights.
มีราย ละเอียด หรือข้อมูลโดยรวมนะฮะของฮีโร่ขึ้นมาแล้วก็ประวัตินะครับ นี่ก็พบปะผู้คนยังไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มออกจากเกมนะอันนี้อย่าเพิ่งฮะ มาดูแท็บต่อไปครับเป็นแท็บโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ของเราเองนะครับ จะมีบอกอาการชนะแพ้กี่ครั้งแล้วก็การออกกลางคันนะฮะออกกลางเกมนั่นเอง แล้วก็ฮีโร่ที่เล่นบ่อยนะครับมีรายละเอียดบอกหรือว่าถ้าอยากดูรายละเอียดกันนั้นก็กดคลิกที่ชื่อเรานะครับ หรือว่ากดที่รูปเราก็นั่นเองนะฮะก็จะมีโปรไฟล์เราขึ้นมานะครับ ประวัติการเล่นนะครับ มุมมองโดยรวมนะครับ ก็ดูนะฮะ นี่ก็เป็นการเล่นเมื่อไม่นานนี้นะฮะก็จะมีบอกนะครับ ว่าเราเล่นอะไรมา อันนี้ก็เป็นฮีโร่ที่ประสบความสำเร็จก็คือเล่นแล้วชนะนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นแถบการชมเชยโดยการ การโหวตของเพื่อนนั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้นะครับสามารถแล้วเราก็สามารถโหวตให้เพื่อนได้เช่นกันนะครับ โดยการกดคลิกที่ชื่อเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่าลองลอง นี่ครับ แล้วก็จะเป็นการชมเชยผู้เล่นกดคลิกที่นี่นะคือชมเชย รายงานผู้เล่นคืออ่าเป็นผู้เล่นที่แบบอ่าที่เราที่เขาเกรียนใส่เราหรือว่า เขาอ่า เล่นไม่เหมาะสม ใช้คำพูดถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม เสียงพูดในทางที่ผิดนะฮะมีเราสามารถโหวตให้เขาได้นะครับ แต่ถ้าใครเขาไม่ได้เกรียนก็อย่าไปแกล้งเขานะครับ อ่า นี่ฮะ ก็เป็นอ่าประวัติเกมที่ผ่านมาเนี่ยมีบอกฮะเล่นเวลาไหนอะไรยังไงบ้างครับเราสามารถดูในที่โปรไฟล์ของเรานะฮะ เป็นข้อมูลโดยรวมของเราทุกอย่างนะครับ จะอยู่ในในนี้หมดเลย อันนี้ก็เป็น ห้องแชทนะครับ แท็บห้องแชทนะครับ เราสามารถเลือกห้องแชทได้นะครับ โดยการกดคลิกที่ ปุ่มบวกตรงนี้นะฮะ เราสามารถ ดูห้องแชทได้นะครับว่า หรือว่าจะไปรวมในห้องแชทไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปอยู่ในห้องแชทนั้น แล้วก็จะมีรายชื่อคนที่อยู่ในห้องแชทที่เราเข้าไปเองนะฮะ นี่ครับ แล้วก็จะมีการพูดคุยต่างๆนะครับ การเรียกหาผู้เล่นหรือว่าการหาห้องนะครับ เราสามารถเอารหัสตรงนี้ครับเข้าไปจอยในห้องของเพื่อนที่เราต้องการเล่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแท็บเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นการแอดเพื่อนนั่นเอง แล้วจะมีรายชื่อเพื่อนขึ้นมาในนี้ สามารถชวนเพื่อนเข้าปาร์ตี้ได้นะครับ นี่ครับ โดยการกดเชิญเข้าปาร์ตี้ ถ้าคุณตั้ง Steam เป็นภาษาไทยก็จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมาดูแท็บที่เราใช้กันบ่อยนะครับ คือแท็บการเล่นนะครับ มาดูที่ แท็บแรกเลยครับ ค้นหา map นะฮะ ก็จะเป็นการค้นหา map หรือว่าการตั้งค่าโหมดเกมนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ในหน้านี้นะครับ ตั้งค่าโหมด นี้จะเป็น all pick นะฮะ ก็เป็นการเล่นโหมดปกตินะฮะ นี่ก็เป็นซิงเกิลก็สุ่มฮีโร่สามตัวนะครับ ก็อยากได้โหมดแบบไหนก็เลือกเอาตามใจชอบนะครับ แล้วก็ตั้งค่าว่าจะเล่นอยู่โซนไหนนะครับใครเน็ตไม่ดีก็แนะนำโซนนี้ครับเอเชียอาคเนย์นะครับ แล้วก็บันทึกการตั้งค่าไปครับ นี่ก็เป็นปุ่มค้นหา map นะครับ ถ้ามาคนเดียวก็กดค้นหา map ได้เลยครับ เขาจะเลือกห้องอที่มีที่ว่างเหมาะสำหรับเราให้นะครับ แล้วมีอันนี้ก็จะเป็นค้นหา map สำหรับร่วมเล่นสู้กับบอทนั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็ตั้งค่าเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับหน้านี้นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นแท็บการสร้างห้องนะครับ ก็ตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ ถ้าเราจะสร้างห้อง เล่นกับบอท หรือจะใส่รหัสนะครับ อย่างที่เขาบอกรหัสด้านล่างนะครับ เพื่อให้เพื่อนเข้ามาถูกห้อง นะฮะ ก็ตั้งค่าได้ในหน้านี้นะครับ นี่ก็เป็นการค้นหาล็อบบี้ก็จะมีแท็บนี้ครับ เกมของเพื่อนก็คือเกมที่เพื่อนเราสร้างห้องขึ้นมานะฮะเราก็สามารถเข้าไป เล่นกับเพื่อนได้นะฮะจะมีห้องเพื่อนขึ้นมาตรงนี้นะครับ เข้าไปจอยกับเพื่อนได้ เกมส่วนตัวก็เป็นเกมเราสามารถเอา รหัสตรงนี้นะฮะนี่ครับที่ผมจะอธิบายฟังคือเราเอารหัสตรงนี้มาใส่ในช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นการค้นหาห้องนะครับ ก็จะเป็นห้องที่อ่าเราต้องการเข้าไปนะครับ เป็นเจาะจงห้องนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเรามาอยู่ในแท็บนี้เราจะไม่สามารถเจาะจงห้องได้นะครับ อ่าแล้วมีคนถามมาเยอะนะครับใน บอร์ดต่างๆนะครับที่ผมเข้าไปอ่านเห็นมีคนถามว่า เราจะสามารถเข้าไปเล่น ห้องเดียวกับเพื่อนได้ยังไงคือเพื่อนนี่หมายถึงเพื่อนที่ อยากอยู่ทีมเดียวกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับก็ถ้าเราอยากเล่นห้องเดียวกับเพื่อนที่เรานัดมาเล่นแล้วอยู่ทีมเดียวกันนะครับคุณสามารถกดคลิกที่ชื่อเพื่อนนะครับในแท็บนี้นะครับแล้วเชิญเขาเข้าปาร์ตี้ครับนี่ครับโดยปุ่มนี้นะครับ ก็จะมีแท็บปาร์ตี้ขึ้นมานะครับถ้าเขาตอบรับเข้าปาร์ตี้เรารายชื่อเขาก็จะมาอยู่ใน ใน list ปาร์ตี้ของเรานะครับ แล้วเมื่อเรากดค้นหา map เพื่อนที่อยู่ในปาร์ตี้เราก็จะมีหน้าต่างค้นหา map เช่นเดียวกันนะครับก็คือกดค้นหาแค่คนเดียวก็จะเพื่อนเพื่อนในปาร์ตี้ก็จะ เป็นแท็บค้นหาเช่นกันนะครับก็คือกดทีเดียวก็ค้นหากันทั้งหมดนะฮะทั้งปาร์ตี้แล้วเมื่อหาห้องเจอแล้วก็ต้องกดยอมรับทุกคนนะครับทุกคนในปาร์ตี้ต้องกดยอมรับที่จะเข้าห้องนะครับก็จะสามารถเข้าห้องแล้วอยู่ทีมเดียวกันได้ครับในการค้นหาห้องเขาจะหาห้องที่มีพื้นที่เหมาะสมกับปาร์ตี้เรานะครับทุกคนจะได้อยู่ ในทีมเดียวกันหมดครับถ้าอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันนะครับ อ่า นี่เรียบร้อยแล้วผมก็จะมาสร้างห้องเล่นกับบอทให้ดูนะครับแล้วก็อธิบายการซื้อของในเกมอ่าคร่าวๆให้ฟังด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ อ่าแล้วก็กดสร้างห้องขึ้นมา การตั้งค่าที่ถ้าเราจะเล่นกับบอทเราให้กดติ๊กถูกในช่องนี้นะครับ แล้วก็เลือกความยากง่ายของบอทตรงนี้นะฮะ นี่ก็เป็นอ่าเวอร์ชันในเกมนะครับ ก็ตั้งค่าต่างๆตามที่เราต้องการนะครับ นี่เปิดการใช้สูตรโกงนะครับสูตรโกงก็น่าจะพิมพ์เหมือน DotA หนึ่ง นะครับผมยังไม่เคยใช้สูตรเหมือนกันเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กด ตกลงแล้วครับแล้วก็ กดคลิกเข้าร่วมครับเอาชื่อเรามาใส่ในสล็อตนะฮะ แล้วก็ กดเริ่มเกมครับ
All pick.
เอาแล้วครับเมื่อเข้าสู่ในตัวเกมก็จะมาอยู่ในหน้าต่างเลือกฮีโร่นะครับวันนี้ก็จะเป็นฮีโร่ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้ก็เป็นฮีโร่ฝั่งเรานะฮะวันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเลือกฮีโร่นะครับอยากได้ฮีโร่ไหนก็เลือกมาเล่นนะฮะเมื่อเรากดคลิกซ้ายที่ฮีโร่หนึ่งทีจะเป็นการ ดูค่า status ดูค่า skill ฮีโร่อีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าต้องการเลือกฮีโร่ตัวนี้ก็กดเลือกได้ตรงปุ่มนี้นะฮะหรือว่าจะกด สุ่มฮีโร่หรือ random hero นั่นเองส่วนปุ่มปุ่ม repick ก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับปุ่มนี้นะครับเมื่อเรากดเลือกไปแล้วอยาก repick ก็กดที่ปุ่มนี้อีกทีหนึ่งนะฮะจะเป็นปุ่ม repick นะฮะเมื่อเรากดเลือกไปแล้วก็กดเลือกฮีโร่ครับ
My quiver is vulnerable.
เมื่อเลือกฮีโร่เราก็จะมาอยู่หน้าป้อมน้ำพุนะครับป้อมน้ำพุก็จะเห็นสังเกตได้ว่าจะไม่มี เอ็น พี ซี ขายของยืนนะฮะ เยอะแยะนะครับก็จะมี เอ็น พี ซี ขาย ของเพียงคนเดียวนะครับ
Prepare for battle, yes.
มาดู หน้าต่างขายของนะนี่จะเป็นหน้าต่างไอเทมแนะนำนะครับก็เป็นไกด์การออกไอเทมของฮีโร่ตัวนี้นั่นเองนะฮะจะเป็นไอเทมเริ่มต้นต้นเกมไอเทมหลักที่ต้องใช้แล้วก็ไอเทมตามสถานการณ์เขาจะบอกไว้หมดเลยนะครับว่าฮีโร่ตัวนี้เหมาะกับไอเทมชิ้นไหนหรือว่าเราจะออกตามที่เรา ถนัดก็ได้นะครับ จบในแท็บนี้ก็จะเป็นแท็บร้านค้า basic นะครับ basic ก็จะมีทั้งหมด สี่ หมวดด้วยกันนะครับร้านค้า basic ก็จะเป็นร้านค้าที่อยู่ฝั่งด้านล่างตรงนี้นะครับของฮีโร่หนึ่งแล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ก็ลองกดเลือกดูนะครับ ส่วนแท็บนี้จะเป็นแท็บ item upgrade นะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ขายของใน DotA หนึ่ง ที่ยืนอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะฮะจะเป็นไอเทมที่อัปเกรดแล้วนะครับ แต่ใน DotA สอง เราสามารถซื้อของที่
Thirty seconds to battle.
อัปเกรดแล้วหรือว่าดูไอเทมที่อัปเกรดนะครับว่าใช้ไอเทมชิ้นไหนบ้างนะครับ โดยการกดคลิกซ้ายนะครับที่ไอเทมก็จะมี list บอกขึ้นมาตรงนี้นะครับว่าไอเทมชิ้นนี้ต้องใช้ไอเทมอะไรมารวมกันถึงจะได้เป็นไอเทมชิ้นนี้นะฮะก็จะมีบอกหมดนะครับ แล้วก็จะบอกด้วยว่าไอเทมชิ้นนี้สามารถพัฒนาเป็นไอเทมชิ้นใดได้บ้างนะฮะบอกละเอียดมากครับสำหรับคนที่เล่นใหม่จะง่ายมากครับต่อการออกไอเทมนะครับอ่าหรือว่า คุณต้องการซื้อไอเทมโดยการที่แบบว่า
The battle begins.
รวมไอเทมให้โดยอัตโนมัติก็สามารถทำได้นะครับ
I've been waiting for this moment.
แต่ งบหรือเงินคุณตรงนี้ต้องถึงนะครับ ในการซื้อไอเทมกดซื้อไอเทมยืนยันการซื้อก็กดคลิกขวานะครับ เมื่อคุณกดคลิกซ้ายดูไอเทมชิ้นนี้แล้วแล้วเงินคุณพอที่จะซื้อไอเทมชิ้นนี้นะครับ คุณไม่ต้องมาเลือกซื้อทีละชิ้นแบบนี้นะครับ คุณสามารถกดคลิกขวาที่ไอเทมนะครับหรือว่ากดคลิกขวาที่อัปเกรดตรงนี้นะครับ กดคลิกขวาปุ๊บไอเทมก็จะ รวมให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเงินเราถึงนะครับก็ กดซื้อไปนะฮะ
Agreed.
ผมจะเดินไปที่เลนก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแท็บการ up skill นะฮะ ก็คือเมื่อเรา level up หนึ่ง level แล้วก็จะมีการ up skill แท็บนี้ขึ้นมานะฮะ กดคลิกซ้ายหนึ่งทีก็จะมีกรอบขึ้นมานี่จะเป็นช่อง up status นะครับ โดยรวมของฮีโร่แล้วก็ up skill สี่ skill เหมือนเดิมนะครับ skill ที่สามารถอัพได้ก็จะมีกรอบสีเหลืองขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าเราก็อัพไปตามที่เราต้องการนะครับ
So be it.
อ่ามิ minimap ก็จะต่างจาก DotA สอง ก็คือว่าจะสวยกว่านะครับ แล้วก็ตำแหน่งในการบอกฮีโร่นะครับฮีโร่ฝั่งเราก็จะเป็นรูปหยดน้ำแบบนี้นะครับ
Very well.
แล้วก็มีสีบอกส่วนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สัญลักษณ์การกากบาทแบบนี้นะฮะแล้วก็มีสีบอกเช่นเดียวกันนะครับ
Feel the Bifrost.
ในการกดติ๊กบอกฮีโร่ฝั่งเราก็กดเช่นเดิมนะครับ โดยการกดปุ่ม ALT ค้างไว้หนึ่งที แล้วก็ กดคลิกที่ map ครับ
Onward.
หรือคลิกที่ minimap ก็ได้นะฮะ เมื่อกดที่ป้อมก็จะมีสัญลักษณ์รูปโล่ขึ้นมานะก็ คือ
That was my thought.
อให้เพื่อนมาช่วยป้องกันป้อมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับเมื่อเรากดที่ป้อมฝั่งเราก็จะเป็นรูปโล่
Your fate sealed.
กดที่ป้อมฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นรูปดาบนะครับ แบบนี้นะครับ หรือ จะมี option หรือลูกเล่น
My sentiments as well.
อีกลูกเล่นหนึ่งนะครับก็คือการปบกดนะครับ ไม่ใช่ปบนะครับโอ้พูดผิดแล้วผม ในการกดปุ่ม ALT ค้างไว้นะครับ แบบนี้นะฮะก็จะเห็นสังเกตได้ว่าใน minimap จะมีรูปหน้าฮีโร่ทั้งฝั่งตรงข้ามที่อยู่ใน minimap ที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ฮีโร่ฝั่งเราเองนะครับ
Forward.
ขึ้นมานะฮะ ในกรณีที่แบบว่าเราจำสีฮีโร่ไม่ได้ว่าอ่าฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่อะไรนะก็สามารถกด ALT ดูได้นะฮะ ALT ที่คีย์บอร์ดนะฮะดูได้ อ่าแล้วการใช้ม้านะครับ เมื่อฮีโร่ ฝั่งเรานะครับ มีการซื้อม้าขึ้นมานะครับ ก็ สามารถกดใช้ม้าโดยการกดปุ่มรูปม้าตรงนี้ได้นะครับ
Good enough.
เดี๋ยวสักครู่นะฮะขอคิวก่อนนะฮะ ประมาณว่าบอทก็คิวครับ
My bow's drawn.
อ่า first blood ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ในการซื้อของนะครับ ก็สามารถกดซื้อที่ shop ตรงนี้ได้ครับ ไม่ต้องไปกดคลิกที่อ่าบ้านเหมือน DotA หนึ่ง นะครับ กดคลิกที่ shop ตรงนี้นะครับ เราอยากซื้ออะไรมานะครับ อ่า อย่างเช่นผมจะซื้อรองเท้ามานะครับ อ่ารองเท้าก็จะมีบอกนะครับว่ารองเท้าที่ควรใช้ก็จะเป็นรองเท้า อันนี้จะเป็นรองเท้าไม้นะครับ ก็คือรองเท้าใน DotA หนึ่ง รองเท้าไม้นั่นเอง แต่ตอนนี้ตัง งบที่ต้องใช้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่ผมยังมีไม่พอก็จะขอซื้อรองเท้าอ่าวิ่งมาก่อนนะฮะ ก็กดคลิกขวานะครับ กดคลิกซ้ายนี่หนึ่งทีนะฮะ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ อ่าของก็จะมาอยู่ที่คลังกลางนะครับ นี่คือคลังกลางนะครับ ของยังไม่ลงมานะครับ อ่าถ้าคุณต้องการให้ของลงมาก็กดคลิกที่รูปม้าหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ โดยการเอาของลงมานะครับ นี่ครับ ของจะมาอยู่ในม้า แล้วเราก็ดูคีย์ลัดต่างๆนะครับ ว่าในการใช้ม้าต้องกดปุ่มไหนนะครับ อันนี้ ส่งไอเทมจะเป็นการกดปุ่ม F นะครับ ก็กดปุ่ม F มาหนึ่งที ถ้าเราอัปเกรดม้าเราจะปุ่มปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเร่งความเร็วนะครับ โดยการกด R นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้อัปเกรดม้านะครับ นี่ครับม้าก็จะมาเดินส่งให้เรานะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดการซื้อของใน DotA สอง นะครับ ซึ่งง่ายมากแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะฮะ ไม่ เปลืองเวลานะครับ ในการเก็บเลเวลนะครับ
Silence.
สามารถซื้อได้โดยการกดปุ่ม shop นะครับ กดซื้อแล้วก็กดเอาของลงมาแล้วมาส่งได้เลยนะครับ แหมง่ายจริงๆนะฮะ แล้วภาพในเกมก็สวยเลยนะครับ เป็นแฟน DotA หนึ่ง ที่รอคอย DotA สอง นี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับ
Now,
กับ การ
Your middle tower is under attack.
ที่มา เล่น DotA สอง นะฮะ เพราะว่าเล่นไปแทบจะลืมเล่น DotA หนึ่ง ไปเลยนะครับ เพราะว่าภาพในเกมนี่สวยมาก มือใหม่ต่างๆ มือใหม่ DotA หนึ่ง นะฮะ
To battle.
ทุกคนนะครับที่มาเล่นนะส่วนมากจะลืมนะครับ ผมเห็นบอกว่าภาพ สวยมากนะ
Your middle tower is under attack.
แล้วก็ จนลืมมอง minimap แล้วก็โดนตุยตูดกันไปนะฮะ อ่ะยังไงผมขอจบการแนะนำเกมเพียงแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาอัพวิดีโอให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมอ ขอฝากนะครับอ่า channel dot อ่า channel ของผมเองนะฮะก็เป็น channel
Way ahead of you.
แก๊งพิกนะครับ ก็เป็น CHILLIGANG ที เอช นะครับใน YouTube นะครับ ก็จะมีการอัปเดต คลิป วิดีโอเกมต่างๆนะครับ
That was my fault.
มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ใครที่สนใจก็สามารถไปกด sub ได้นะครับ โดยการกดติดตามใน YouTube ของผมนั่นเองนะฮะ
Good enough.
ยังไงผมขอจบการแนะนำเกมเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวยังไงมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ